โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม THERacheN ในเกม LINE Ranger กันอีกเช่นเคยนะครับผมทุกคน วันนี้นะครับก็กลับมากับเกม LINE Ranger นะครับ หลังจากที่ส่วนตัวผมเนี่ยได้เลิกไปหลายเดือนเลยนะครับผมทุกคนก็เร็วๆนี้จะมีคอนเทนต์นะครับปั้น ID ใหม่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเกมนี้ด้วยนะครับผมทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมมีแอปใหม่มาแนะนำนะครับ ก็คือแอป UgPhone นะครับ เป็นแอปเช่าระบบคลาวด์ที่สามารถช่วยให้คนที่ใช้มือถือเครื่องเดียว ก็สามารถควบคุมอีกเครื่องได้นะครับ ผ่านแอป UgPhone นะครับ เพียงจ่ายแค่วันละ 8 บาทเองเท่านั้นนะครับผมทุกคน ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับ เดี๋ยววิธีการดาวน์โหลดและใช้งานเนี่ยไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเนี่ยให้ทุกคนเข้ามาใน App Store หรือว่า Play Store ค้นหา UgPhone ได้เลยนะครับ จากนั้นติดตั้งได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ หากทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดผ่านลิงก์ description ของผมเนี่ย จะได้รับเพชรฟรี488 เพชร เอาเพชรเนี่ยสามารถไปลดและใช้ทดลองฟรีได้นะครับ แล้วก็เอาไปลดราคาได้อีกหลัก15 บาทต่อรอบเลยนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากโหลดนะครับ ก็สามารถเข้าผ่าน Google Browser Google Chrome ได้เลยนะครับผมทุกคน ให้เรามาเข้ามาที่ Google Chrome แล้วพิมพ์ UgPhone ครับ เราก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องโหลดนะครับผมทุกคนก็เข้าผ่านนี้ได้เลยนะ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถกดเริ่มต้นเปิดได้เลยนะครับผมทุกคน หน้าแรกเนี่ยนะครับ ก็มีสมัครหลากหลายช่องทางได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Apple นะครับ ผมขอเลือกเป็น Google ละกันนะครับ สมัครง่ายดีนะ เมื่อสมัครมาแล้วนะครับผมทุกคน ให้เราเนี่ยก็จะมีรหัสเชิญนะครับ ให้เราเนี่ยกรอก UG8899 นะครับ ก็จะได้เพชรเนี่ยไปลดราคา ไปเป็นส่วนลดในการเช่าได้เลยนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ แพ็กเกจทดลองฟรีต่อมือใหม่นะครับ ก็คือลองใช้เลยนะครับ ได้ 250 เพชรฟรีนะครับผมทุกคนซึ่งสามารถลองได้เลยนะครับ แต่ เดี๋ยวก่อนนะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปดูแต่ละแพ็กเกจกันก่อนครับ ว่ามีความคุ้มค่ายังไงบ้างนะครับผมทุกคน ให้เรามาที่ตือนะครับ ก็จะมีเช่ามีทั้งระดับ UVIP GVIP แล้วก็ SVIP เลยนะครับผมแต่ละแพ็กเกจเนี่ยนะครับก็มี แต่ละราคานะครับ ก็จะมีสเปคเครื่องที่แรงแตกต่างกันไปนะครับผมทุกคน อย่างเช่น UVIP นะครับ ก็จะเป็น Android เวอร์ชัน10 3 core RAM 3 กิกหน่วยความจำ30 กิกโหลดได้หลายเกมมากเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ย GVIP นะครับ เป็น Android 10 4 core RAM 4 กิกความจุเนี่ย64 กิกจุๆเลยนะครับผมทุกคนซึ่งโหลดได้หลายเกมปั๊ม auto หลายเกมได้เลยนะครับผมทุกคนนี่เลยนะ แต่ละราคาแต่ละแพ็กเกจก็มีความแรงแตกต่างกันไปนะครับ อย่างอันแรกเนี่ยนะครับ UVIP นะครับก็จะเป็น Android เวอร์ชัน10 3 core RAM 3 กิกหน่วยความจำ30 กิกนะครับก็เหลือๆเลยนะ โหลดเกมได้ Roblox Ragnarok อะไรเนี่ยปล่อยบอทได้เลยนะครับ ต่อมานะแพ็กเกจ GVIP ก็ จะราคาจะแพงขึ้นมาจาก UVP หน่อยมาแค่วันละ2บาทเองนะครับก็ได้สเปคแรงกว่านะครับก็เป็น Android เวอร์ชัน14 core RAM 4 กิกหน่วยความจำ64 กิกนะครับ หรือว่าใหญ่ๆเลยนะครับจู่ๆนะครับก็คือ SVIP นะครับผมทุกคนได้ Android เวอร์ชัน10 8 core RAM 16 กิกหน่วยความจำ200 กิกะไบต์โอ้โห ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยแนะนำอันแรกเลยนะครับก็คือ GVIP นะครับผมทุกคนสำหรับเซิร์ฟไทยเนี่ยแนะนำไม่ใช้เซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ครับแต่ถ้าหากเลือกผิดหรือซื้อผิดเนี่ยนะครับแล้วก็หรือพบปัญหาในการใช้งานเนี่ยก็คือแนะนำติดต่อเพจ UgPhone ให้ผู้บริการลูกค้าเนี่ยดำเนินการให้เลยนะครับนี่นะครับก็ได้จอมาใช้แล้วนะครับผมทุกคนนี่แล้วกดไปดูเลยครับก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับผมทุกคนสำหรับใช้งานฟรี4ชั่วโมงลูกค้าใหม่นะครับผมทุกคนก็กดเข้าไปในจอเลยนะครับผมทุกคนก็จะมีเกม LINE Ranger นะแต่ว่ายังไม่มีนะครับให้กดเข้าที่ Play Store แล้วก็ล็อกอินบัญชีให้เรียบร้อยแล้วก็กดค้นหาเกม LINE Ranger นะจะโหลดเกมอะไรก็ได้นะครับผมทุกคนเพราะว่าความจุเนี่ยให้มาเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น Roblox RV โอ้โห LINE Ranger กันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ของเรานะครับเราก็กดติดตั้งไปนะครับแล้วก็โหลดทรัพยากรตัวเกมเข้าเล่นเข้าปล่อยบอทบามได้เลยนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มมากๆแล้วนะครับทุกคนนะ ล็อกอินอะไรเข้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองปล่อยบอทดูกันนะครับปล่อยบอทปล่อยตาม auto เลยนะครับเล่นได้แม้กระทั่งเราปัดแอปออกนะครับมันก็ยังจะเล่นให้เราอยู่นะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบครบเครื่องเรื่องเกมมากเลยนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาลองปล่อยบอทตามด่านที่2กันดีกว่านะครับผมทุกคนนี่นะ ไอเทมไร auto คูณ2ไปเลยนะครับอ่ะกดอันนี้ง่ายกว่านะครับเราจะ test ประมาณ10รอบนะครับผมทุกคนว่า จะสามารถปล่อยบอทแม้ปัดแอปได้หรือไม่นะครับผมทุกคนแล้วก็กดเริ่มไปเลยนะครับผมทุกคนประมาณนี้นะครับลองเล่นไปดูก่อนนะครับผมทุกคนนี่นะเล่นได้ปกติเลยนะครับผมทุกคนไม่โดนแบนนะครับเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆแบบมือถืออีกเครื่องหนึ่งของเราเลยนะครับผมทุกคนแค่เรามาปล่อยตาม auto แบบนี้ไว้นะครับก็ไม่โดนแบนแน่นอนครับผมทุกคน ก็ปรับความชัดความละเอียดได้นะครับนี่นะครับก็เล่นได้จริงนะครับเล่นได้จริงครับนี่นะ โอ้โหก็เท่มากนะเดี๋ยวผมลองปล่อย auto ไปแล้วก็ปัดแอปออกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับผมทุกคน โอเคครับผมก็ได้ทำการปล่อยไประยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตามให้เราติดไหมนะเมื่อกี้เราตามไป11รอบนะครับผมทุกคนมาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยติดหรือยังครับก็กดเข้าจอไปเลยนะครับผมทุกคนโอ้โหตามติดแล้วไวเกิน นี่นะครับก็ได้ของอะไรมาได้เลยนะครับก็คือตามครบ10รอบเลยนะเมื่อกี้ไปนานหน่อยนะครับกลับมาปุ๊บติดเลยนะครับโอ้โหก็คือแบบตอบโจทย์นะครับไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตนะครับไม่กินสเปคเครื่องมือถือ แก้ปัญหามือถือร้อนได้ 100% เลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยนะครับสามารถปล่อยบอทไม่จะเป็น stage พิเศษ stage จุติ stage วิ่งของเกม LINE Ranger ได้นะครับก็ปล่อยตามปุ๊บออกจาก UgPhone ได้เลยครับไปทำอะไรอย่างอื่นได้นะครับแล้วก็เข้ามาในแอป UgPhone ใหม่นะครับก็สามารถ ผมแบบครบเครื่องจริงนะก็คือชอบมากเลยนะครับเดี๋ยว ให้ทุกคนเนี่ยมาลองกันนะครับว่า UgPhone เนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะทุกคนจ่ายแค่วันละประมาณ8บาทถึง10บาทนะครับก็ได้เหมือนได้โทรศัพท์ใหม่เครื่องนึงนะมาเล่นนะครับโอเคก็ไม่จะเป็นเกมอื่นๆเนี่ยทุกคนก็ไปลองได้นะครับสำหรับ LINE Ranger เนี่ยแค่นี้ก็คุ้มค่ามากแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบอยากตามจุติเอยวิ่งเอยเนี่ยแล้วก็ปล่อยบอทนะครับแล้วก็ ทิ้งนะครับไม่ทิ้งปัดแอปออกนะครับเข้าแอปมาใหม่มันก็ยังจะเล่นให้เรานะครับก็ปลอดภัยนะครับไม่โดนแบนแน่นอนครับผมทุกคนอ่ะประมาณนี้นะครับก็ไปลองดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ